นี่ครับกะหล่ำปีครับกะหล่ำปี สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ วันนี้ก็ พาท่านผู้ชมมา ชมสวนพอเพียงนะครับ ของคุณยายนะครับกำลังเก็บถั่วอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็เห็นสวนนี่โอ้มีพอเพียงหมดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับมาดู มีผักชีมีขึ้นฉ่ายมีหอมแดงนะครับ ครบทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ คุณยายก็ หว่านกล้าพริก ไว้ปลูกนะครับนี่ครับกล้าพริกมีหลายรุ่นนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเล็กนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับ เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมา นี่ครับเรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นงาแล้วก็วาซาบิเมืองไทยครับ วาซาบิเมืองไทยก็ ทางภาคเหนือเรียกว่าผักขี้หูดนะครับผักขี้หูด ได้กินแล้วครับนี่ครับ ดูเม็ดของเขาครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูท่านผู้ชมเรียกว่าอะไรครับนี่ครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับเม็ดของเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่แกงได้แล้วครับ แกงได้ผัดได้ อร่อยแล้วนะครับ นี่ครับต้นก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเรียกว่าอะไรครับ ผักขี้หูด หรือว่า วาซาบิเมืองไทยนะครับ กินก็จะฉุนๆหน่อยนะครับ ฉุนๆหน่อยหนึ่งสวนคุณยายมีครบทุกอย่างนะครับ พาไปดูคุณยายเก็บอะไรนะครับ คุณยายเก็บอะไร นี่ครับ ต้นผักหวานไว้ครับ มีกระหล่ำปีถั่วฝักยาว โอ้ยต้นผักกาดแมวแม่เนาะ เนี่ย ผักกาดแมวผักกาดแมวครับ
ยายว่าจะเอาเจี๊ยบพอน่ะ
ได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่
จะเอาเจี๊ยบเนาะเต้า
อ๋อ ท่านออกดอกแล้วเนาะ
เป็นเลยแล้วนะมีสามเต้านะ เต้าหลวง
สืบเจือได้อยู่นี่เนาะ ปี นี่คุณยายกำลังเก็บ ถั่ว แปะ ถั่วแปะเนาะตั้งเหนือห้องว่าถั่วแปะ
คุณถั่วอย่างกูถั่วและเอ๊ะก็ได้
ถั่วและ
คุณว่าถั่วและอีจ๊ะ
ดูครับ ไม่จะเป็นแบบนี้
งาม
ยายเก็บกำพอละ
กำงามๆเนาะ
กำงามพอละ ถั่วอย่างถั่วและนี่
ก็บ่ฮู้นะ
ถั่วและ
คนมันถั่วอย่างบ่ฮู้ เอาอันนี้เอากันเนาะ ให้มัน
เอาละมัน นี่ มือของคุณยาย คงจะเป็นถั่วและเนาะ ถั่วและ ถ้าทางเหนือเรียกว่าถั่วแปะ มัดหนึ่งเนาะ
มัดหนึ่งขาย
มัดหนึ่งขาย นี่ครับ ถั่วและถั่วแปะ โอ้ นักขนาดยาย ปาเก็บวันค่ำกันนี่ มันเตรียมลำตาอยู่เนาะ
เนาะ เตรียมลำตา ใส่เอาอันตี้แก่มาแก่นแก่กันพอดี เอาตี้มันแก่ๆ
นักขนาด คงจะชื่อถั่วและนะครับท่านผู้ชม ถั่วและ ไม่และไม่รู้ <laughs> และไม่และไม่รู้
และหมู่นะ หมู่จักจื่อเฮาบ้านเฮาเมียงเฮา
ทางเหนือเรียกถั่วแปะ เฮ้ย มาดูต้นนี้ครับ ก็หน่วยมกขนาด
เนาะ พอเอาเตียนกัน เอาเป็นแป๊ะแป๊ะ
ถั่วแปะ ถั่วแปะ
โอ้โห จักแต่
อ๋อ มีครบทุกอย่าง ดู กะหล่ำ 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 กะหล่ำปี บางคนไม่รู้จักต้น <laughs> ไม่รู้จักต้นกะหล่ำปี
ต้นอะไรนะป้า อันยาย
อยู่ในนอกนั่น
อันอยู่ปุ้นแน่ จังหวัดใต้ปุ้นน่ะ ภาคใต้ปุ้นน่ะ
ภาคใต้บ่จักต้นกะหล่ำ
บ่จัก บ้านเปิ้นบ่มีน่ะ
เออ ซื้อกินอย่างเดียวเนาะ
เออ หนูเห็นแต่อันตี้ได้ซื้อกินน่ะเนาะ เก้าอันน่ะ มันไปเป๋นต้นตี้นี่นะ พากั๋นถ่ายรูปไว้ ว่าน้องมันก็มาถ่าย มันซื้อปีเอ้ย มันก็มาถ่าย เมียปุ้นน่ะ
<laughs> บ่จักต้นกะหล่ำเลย
เนาะ บ่จักนะ อ๋อ มันเป๋นต้นอย่างนี้แหละ
ตี้เขาซื้อเนี่ย ซื้อไว้ ซื้อเป๋นหัวเลยเนาะ
หันแต่หัวมัน
หันแต่หัว แต่บ่จักต้นนั่น ต้นไปจี้นั่นน่ะเนาะ ตี้หัวตี้เขาขาย เป๋นถุงเป๋นถุงไปเนาะ
จะนั่นแล้ว
เออ ตี้เป๋นถุงเป๋นถุงไปนั่นคือ หันกะหัวเนี่ยไปซอยแก๋งเลย <laughs> เออ แต่บ่หันเก๊ามัน งามดี งามดี นี่เอาเจื้อนะแม่เนอะ กำลังเอาดอกกันแล้วนะ เอาเจื้อไว้พอแล้วมันจะสืบพันธุ์ได้ก่อ ก็สองเก๊าแล้วนี่ แล้วก็เพ่เอาบุ้งนี่ ดอกมันนะ ได้สองเก๊าแล้ว โอ้ ถ้ามันสืบเจื้อได้นี่ น้อยสบายมากนี่ วันกับน้อยกับน้อย อ่ะ พอแปะเพิ่มแล้ว ถั่วแป มาถั่วแป